หลังจากที่ทุกท่านได้สมัครไปแล้วนะครับ มาดูวิธีการรับรายได้ของ Jeunesse Global นะครับ ซึ่งจะต้องทำการสร้าง Wallet User อีกหนึ่ง User นะครับ ภายใน Back Office ของตัวท่านเองนะครับ เพื่อตรวจสอบรายการโอนเงินรายได้ของท่านและรายละเอียดการโอนเงินค่าคอมมิชชั่นนะครับ ท่านจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วันหลังจากที่สมัคร ถ้าท่านเห็นแถบสีเหลืองอยู่ด้านล่างนะครับ แสดงว่าท่านยังไม่ได้ Upload ครับ เริ่มต้นไปที่ Jeunesse Wallet ครับ คลิกเข้าไป จะเห็นตัวหนังสือนะครับ สีดำๆด้านล่าง และมีคำว่า click here นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ก็เพื่อทำการสร้าง Wallet User ขึ้นมานะครับ ในหน้าถัดมานะครับ ท่านจะต้องตั้งชื่อ username นะครับ ตัวอย่างเช่น ชื่อของท่านนะฮะ ชื่อเดิมนะครับ แล้วก็เติม W ลงไป จากนั้น Password ก็ลองตั้งง่ายๆขึ้นมานะครับ ใส่ซ้ำกัน สอง ครั้ง จากนั้นกดคำว่า create login นะครับ หน้าถัดมาครับ คุณจะเห็นรูปตัวคนนะครับ จะมีคำว่า Upload Government Photo ไอ ดี นะครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ เพื่อทำการนำเอกสารนะฮะที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ iPad นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ให้กดปุ่มคำว่า Upload เลยครับ ในหน้าถัดมานะครับ จะมีให้เลือกนะครับว่ารูปแบบของเอกสารที่โหลดครับ ถ้าเป็นบัตรประชาชนก็เลือก Alien ไอ ดี ถ้าเป็นใบอนุญาตขับขี่ก็เลือก Driver License นะครับ หรือจะเป็น Passport ก็ให้เลือก Passport เลยนะครับ และอย่าลืมระบุหมายเลขลงไปด้วยนะครับ จากนั้นทำการกด Submit เลยครับ หน้าถัดมานะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าได้ Upload เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไปที่ Wallet Home อีกครั้งครับ ไปดูที่ด้านล่างนะครับ Upload สมุดบัญชีธนาคารนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือใน iPad ของคุณนะครับ สมุดบัญชีธนาคารต้องเป็นชื่อที่ตรงกันกับเจ้าของ Back Office ท่านนี้ด้วยนะครับ เมื่อเลือกไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กด Upload ได้เลยครับ ระบบจะส่งท่านมาที่ Wallet Home อีกสักครั้งนะครับ ให้ท่านคลิกที่ Wallet Home ครับ ระบบจะแสดงข้อความนะครับ ว่าท่านได้ Upload เอกสารทั้งสองฉบับเป็นที่เรียบร้อย ไปดูที่เมนูด้านบนครับ หน้าหลักครับ เมื่อท่านคลิกหน้าหลักแล้วจะเห็นแถบสีเหลืองครับจะแสดงว่าท่านได้ Upload เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์จริงๆครับ แต่ยังไม่จบนะครับ ท่านต้องเข้ามาที่ Wallet Setting อีกครั้งหนึ่ง คลิกที่ Wallet Setting เพื่อตรวจสอบข้อมูลของบัญชีธนาคารว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ไปที่ อี เอฟ ที Setting เพื่อตั้งค่าบัญชีการโอนเงินนะครับ ของ Wallet เข้าไปยังบัญชีธนาคาร ในครั้งแรกหลังจากที่ท่านทำการสมัครแล้วยังไม่ได้กรอกข้อมูลสมุดบัญชีธนาคารนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ ท่านต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องเลย ส่วนรหัสสาขาธนาคารนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เลขที่บัญชีธนาคารของท่านนะครับ สามตัวแรก ให้เติมเลขศูนย์ข้างหน้านะครับ แล้วกด Submit ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการกรอกข้อมูลของสมุดบัญชีธนาคารแล้วครับ ก็จะครบถ้วนสมบูรณ์แบบ และเมื่อท่านดำเนินธุรกิจ Jeunesse ไปและมีรายได้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ระบบก็จะทำการโอนเงินไปยังบัญชีของท่านอย่างแน่นอนครับ ย้ำนะครับ อย่าลืมท่านต้อง Upload เอกสารหลังจากสมัครเสร็จสิ้นแล้วภายใน เจ็ด วันนะครับ จะเป็นผลดีกับทุกท่านและองค์กรของท่าน ขอบคุณครับ